เงินลงทุนน้อยมากนะคะ ใช้เงินลง
สวัสดีค่ะ โค้ชซูน่านะคะ ตอนนี้อยู่ที่บริษัท Topup2Rich นะคะ ทุกคน บรรยากาศวันนี้ผู้คนเยอะมากเลยค่ะ พี ทู อาร์ เติบโตฉุดไม่อยู่แล้วนะคะ ทุกคน เห็นไหมมีผู้คนเข้ามาเยอะมากค่ะ บรรยายฟรีนะคะ ทุกคน มีข้าวให้ทานด้วย สวัสดีค่ะ นี่นะคะ อยู่ที่บริษัทของเรานะ วันนี้มีอะไรทานบ้าง วันนี้มีแกงเขียวหวาน น่าจะเป็นอ่อมอ่อมไก่โอ้โห เห็นไหมคะทุกคน มีข้าวให้ทานด้วยนะคะ
กินเหรอ
แม่สวัสดีค่ะ
ของแซ่บคือมากิน
<laughs> กินหลายแล้วมื้อนี้
คนบ้านนอกมัน
คนบ้านเฮา
แม่นค่ะ
งามตัวเนาะ
<laughs> งานก็พูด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 มาก่อนนี่ล่ะ
เพิ่นต้องมาก่อนใหญ่ใหญ่มากกว่าตรงไหน
<laughs> ค่ะ
แสดงว่าหนูอันนี้
หนูเพิ่งมาได้สองเดือนค่ะ
แต่ว่าหนูได้หลายแล้วเงิน
ค่ะได้หลายแล้วขึ้นตำแห้น่งเจ็ด
หนูขึ้นตำแหน่งแล ว
นี่เนี่ยเดี๋ยวไปคุยกับลูกสาวคนนั้นเนี่ยเด้อคนนั้นมันหัวเดือเลย
ลูกสาวเพิ่นนะ
อ๋อ ถ้าไม่ทำตอนนี้จะไปทำตอนไหนล่ะคะ
บ่อยากเว้าให้มันฟังนะ
อืม
มันหัวเดือ
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ไม่ดื้อนะ
นี่นั่นช้อนพุ่นนู่น
โอเคนะคะ เห็นไหมคะ ผู้คนเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย ค่ะอยากมีความรู้ดีๆ มาที่นี่ได้นะคะ บริษัท Topup ชีวิตของเราค่ะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวพบกันที่ห้องบรรยายนะคะ สวัสดีค่ะ